แม่คุณให้ ผมเอานมให้คุณ
ขอบคุณค่ะ แล้วคุณเป็นยังไงบ้างคะ คุณพ่อพูดอะไรกับคุณเหรอคะ
คุณพ่อคุณ เป็นห่วงคุณมากนะ ผมต้องจัดการปัญหาของผมให้เรียบร้อย เพื่อพิสูจน์ให้ท่านเห็น ว่าผมจริงใจกับคุณมากแค่ไหน
เรื่องคุณออนใช่ไหมคะ
คุณรอผมหน่อยนะวิ ผมรักคุณกับลูกมากนะ ครับพี่ ได้ครับผมจะรีบกลับครับ
มีอะไรเหรอคะ
อิดถูกลูกน้องไอ้สิงห์ยิงผมต้องรีบไป
คุณกัน ฉันจะไม่กลัวอะไรอีกแล้วค่ะ เพราะฉันรู้ ว่าคุณจะไม่ยอมปล่อยให้ฉันกับลูกตกอยู่ในอันตราย เราจะไปด้วยกัน และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว
บัคกะบูอินเตอร์